กับเกลือแกง
เฮ้ย
แซ่บบ่แซ่บกะยาแล้วได้กินแล้วเฮ็ดจังไดลำ
เกลือ ชัยโยเกลือชนะ
ลำดวนเอาเกลือดอก
โอ
เว้ยลำดว้ น
ยหามึงเอ
ตั้ดสินใจคักแล้วบ่ลำดวนเดี๋ยวนี้ลำดวน
ย
พี่สงกา
ฮะ
ความมาเกลือเกลือนี่รักษาเข้มบ่จางจืด พี่สงกาเป็นปลาแดกปลาคอข้าวต้องเกลือนั่นเอือปลาแม่นบ่
โอ้ยกระหังแม่นอยู่แล้วเนาะ
เออมันกะแม่นอยู่ดอก
หังแม่นอยู่แล้วเว้ย
ส่วนพี่จานเป็นสมปลาน้อยนอนจอจะเหม็นฝืด
โอ้ยหามึงเอ้ย
เกลือบ่เอาแม่นบ่อายความมักหน่อยความหมายน้องแกงแมงมักเกลือสันดอก
โอ้
จานจานจาน
ยทิดเอ้ยทิดทิด
มาจังตาบ่ถึงของไทยจาน
ไอ้ยินคักละไป พ่อใหญ่จาน
มัน เออเออให้มึงเว้าดูหนูเด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่กูแฮงกำลังโมโหอยู่นี่ อันทิดยังมาเนี่ยทิด
มาจังไดจาน
อันมันเป็นหยังมันคือตาบ่ถึงของคักแต่อันผู้เบาสดๆก็มี อันทรัพย์สินเงินทองก็มีพ่อได้ใส่มันสิตายสมมติมันจังไปตัดเอาพอห้าง
นี่ละจานนี่ละนี่ละจานเลยไปเมื่อนี้เฮาบ่ได้สาวลำดวนเฮาก็บ่ตายดอกแม่นบ่จาน
เออแมนอยู่เด้น่ะเนาะบ่มีผู้เหี่ยวเป็นบ่ผู้สาวนั่น
โอ้ยกหังแม่นแล้วเนาะ
เอาจังซี่ทิศ
ฮะ
อันคนเบิดบ้านเบิดเมืองบ่มีแต่สาวลำดวนดอกไปหาเรียนผู้ใหม่คันมันบ่เป็นตาได้เฮาก็เข้าไปบวชแม่มันอยู่ในวัดให้มันตายคาพระเหลืองเนาะทิศเนาะ
ไปจานไป
เอาเอาซะเด้อเอาซะเด้อ
ไปตามแม่เขา ตายมันตายไป
เอาเนาะ
เออบ่ต้องบอกดอกนะไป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 
ไปอยู่ดีนะบ่ต้องมาเว้ากันนำอยู่ทางในดอกจานบ่อยู่ดอก
โอ้ยเฒ่าพวกสิตายเลยจะไม่ว่าอายเจ้าของเนาะเนาะมาหาเหรียญสาวสมัย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แม่นหยังก่อว่าหยังก่อเท่าเท่าอยู่เนี่ย
ว่ามันไปบ่แห้งแล้วมันยังบ่ทันไปบ่เดี๋ยวนี้
ยืนฟังอยู่คักๆเอ้ยคันว่าจานเท่าดอก อย่าสิมาตีว่าจานเท่านะ
โอ้ยข่อยว่าหมอแค้นพุ่นดอกเขานั่นน่ะ
เออตีคันว่าจานเท่าดอกเอาแมงมาให้จานเราจังสิสมกันวะเนาะอาทิตย์เนาะ
โอ้ยอย่าเว้าฮอดแม่เถอะเว้ยจาน
จานไป
โอ้ยลำดวนอ้ายดีใจหลายหลายที่ลำดวนน่ะเลือกเอาอ้าย
จ้า พี่เสียงเอ๋ยเป็นจังใดจังใดไล่เมียเท่าเอากันมาจนได้ลูก ใจบ่กิ่งต่อน้องอย่ามารอให้คิดน้ำเด้อไอ้เสียงคันบ่ฮักบ่มักลำดวนอีหลีนั่นอย่ามาเอาลำดวนเด้อลำดวนนี่ ตัดใจบ่ได้เด้คันมักพอแห้งแล้วเด้นั่น
เอออ้ายบ่ตัวบ่ต้มลำดวนดอก ลำดวนเอ้ยที่บ่ตัดใจแน่บ่หมายแวเข้ามาสู่ น้องพอใจพี่สิสู่ตัดปัญหารอบด้านไว้ทางบ้านแม่กะยอม เล่านั้นแล้วเป็นผู้พร้อมบอกให้พี่มาหาจังอยากทวงสัญญาแต่อยู่นาหรือลืมแล้ว สิ้นแนวใดใจพี่เสียงจังมาแผ่วแพ้เป็นให้น้องซอย ลาคำเอ้ยถ้าลำดวนลงลอยบ่ตีเบาพอห่างแม่นใจมั่งกะเราคืน นี่ละเนอการเก็บป่วยก็ต้องฟื้นมียาใส่มาหอโสดว่าจ่าชายบอกคอยโคตรหลอกไผให้คอยเกิด ย่านหลายเด้ย่านแต่เธอสิบ่อดสาแหนไปกินขิงต่างคา บ่ยอมไปเลี้ยงแม่ยาพี่กะเบาบ่ได้ หัวใจน้องเอ๋ย ให้คิดทวนเอาเด้อคำเอ้ยโอ้ย โอ้ย แฟนพี่เอ๋ย โอ้ยลำดวน เมียอายหนีขอขึ้นดีกับเขาแล้วเขาบ่เอาสั่งเขาแม้ อายเสี่ยงนี้คิดเห็นแต่หน้าน้องผู้สิไปอยู่เลี้ยงแม่ย้ายเท่าใดแน่นอนว่าจังใดลำดวนสิพ่อใจเอากับบ่าวพอห่างได้แน่บ่เว้าสู่อายฟังเบิ่งแหน่
แล้วมาบัดนี้พี่เอ๋ยพี่ ตัดใจลงปงใจแล้วเบิดสุแนวเจียงอ้อยหอย ขันแม่น้องบ่ลงลอยในเสี่ยวบักสมบักยมจำแจวเกลือ ขอแต่พี่ยาสไปนัวเนียน้ำยาเก่าเอาขึ้นมา ลำเดือนนางสิขอขันอาสาเลี้ยงยาเองรับรอง ได้ พี่เสียงตายเป็นในน้องสิตายเป็นฝ่ายลงไล่ว่าได้ห่วม จิตสำรวมพร้อมแล้วใจชายแป้ว เสียเป็นผัว เด้อใจเด้อ นอ ลันนอ ลันนาง พี่เสียงเอ๋ยตัดใจไปน้ำอายไปน้ำใช้เลี้ยงแม่ยา ขอสำคัญเมียเก่าพี่ขึ้นมายาสปาปล่อยน้องไล่ทิมเป็นบ่เอาด้วยไอ้เสียง
โอ้ยเว้าอยู่นี่ย่านไอ้ตัวไอ้ต้มสันติเดียวนี้
กะย่านตัวล่ะเนาะ
คนสวยเอ้ยขอสาบานต่อน้องทุกสิ่งอย่างบ่ลำเอียงเบาพี่เสียงลวงนางให้บาปนำนอกำเกี่ยว มีรักเดียวจริงแถบบ่ไม้แว่เขาในป่า รับเอาหอดฟ้าพาทั้งหากินอีกพร้อมโอ้ยยอมได้กูสุแนว
อุ้ยเอาปานนั่นปล่อยเสียงมันบ่ดีเด้ออย่าไปรักปานนั่นเด้อ
ปานนั่นละเนาะเขาจังว่าคนมักกันแม่ ต่อจากนี้ใจของพี่คงบ่แป้วไผกับยาปองดองกันใจของไผของมันกูสุคนให้ทนกัน ไผลอกกันให้ขางอแขนจ้องขี้ทูดกินมือขาดเกิดชาตินี้ชาติหน้าให้เป็นบ้าปวงละเมอ ลาคำเอ๋ยทุกสิ่งอย่างที่เออเออรับขอจับมือ เป็นจังได ยาสุคือพิมพาเมียเก่าป่านอไปแล้ว
บ่คือดอกไอ้เสี่ยงมันคนละคน
เจ้าอย่าคือพิมพาเด้อล่ะ
จ้า
ต่อจากนี้ขอให้นางเด้อเป็นแก้วในกลางใจของอายโอ้ พี่ ละเมียที่รักแสนดีมุนที่มีพี่สิยกให้เจ้าลำดวนน้องโอ้ย แม่นผู้เดียวโอ้ยเด้น้อง เอ้ยโอ้ย โอ้ย แฟนพี่กำลังสิได้
ละเมื่อบัดนี้แม่เอ้ยแม่ พิมพ์พอเมิดโนทั้งเป็นกำเอ้ยเว้นมาหนาวจอง ละต่อทั้งต่อของเจ้าของโทษผู้อื่นแม่นบ่ได้โอ้ยพ่ออยากให้ปองอยากหัว ละหนีผัวมาว่าแต่เขานั่นสัวโตแห่งสัวสุดทางไปบ่อนอาศัยบ่มีเลยโอ้ยมวยในตอนนี้ พิมพ์พาเอ๋ยจนเต็มที่เขาบ่มีสิกินซ้ำมานำใจตะวัดเก่ง โอ้ยดีแม่ละว่าสิแบ่งเอาผัวใหม่มาเยาะเย้ยเขานั้นเอ้ยหอดก็ตา และคิดหอดเด้คิดหอดเขาโนทอฟ้าบอกกาอวยดอกพื้นกา ย่านเด้นอย่านยาเล่าบ่ยอมรับว่าอีนางนอเป็น ไผ ละพิมพ์พาเอ๋ยจนว่านั้นนี่เป็นไข่เจ็บในในไข่บ่สวง พี่ชายโตกะบ่ห่วง พี่ตาโนเที่ยวเล่นบ่คืนบ้าน เบิ่งอีนางอายคนเดียว ละเด้อ โอ้ยพิมพาเอ้ยหลายวันมาจนว่านางนี่เป็นไข้เจ็บในในกะบ่สวงพี่ชายโตกะบ่ห่วงมีแต่หาเที่ยวเล่นบ่โง่โคงเบิ่งอีนาง ไปจวนกับอีนางลาตีกะเจ้าว่าไปทางไหนพิมพาอยากขึ้นไปสมมาแม่ยากะอยากอายสิส่วนประจวนเราไปสมมาเล่านะ ประจวน
แม่นหยัง
โอ้ยแต่มันบอกมาเบิ่งข่อยข่อยไข่พอแห้งแล้วข่อยสิตายหิวเข่าวกับพวกนั้น
นั่น นั่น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  สมออนคือผักต้มไทยหันเห็นบ่
ประจวนอย่าวายข่อยไปทั่วลาย
จังสี่ล่ะกูว่าอีพิมพ์ ผู้เขาไฟระเบิดก็มีมือลดคนเขี้ยวก็ต้องมีมือเศร้า
โอ้ยน้อ
แต่กูว่าเป็นไปบ่ได้เดี๋ยวคนเขี้ยวสิเศร้าได้ แม่นบ่อีนาง
หาเว้าไปทั่วหลายหลายอย่ามาเว้าบาปแม่คือประจวนหลาย
เอาจังสี่ซะขึ้นไปหาแม่ยาอีพอเจ้าผิดเล่าแล้วล่ะเจ้าก็ไปสมมาเล่าแล้วก็ใจดีทั้งตัวเนาะแม่เนาะ
มันสิแมนบ่ละประจวน
อืม
มาตีสิเว้าซอยตัวแม่
เจ้าพาข่อยไปในเด้อกับพี่นางข่อยสิไปหาคันดอกไม้ไปสมมาแม่ยาดอกประจวน
ว่าเพิ่น ผ้าไปกูก็ผ้าไปได้อยู่แต่กูบ่กล้าขึ้นเฮือนเขาบัดสิลงมาด่าพ่อยอแม่เขาตีปากเขาเลือดแตกซะแตกไส้
โอ้ เป็นจังใดพิมพ์
ป้าจวน
เนี่ย
ผ้าก็สิยอมบ่
เฮากับพากันซอยกันเว้าตัวเนาะแม่เนาะ
เนาะอีหล่าพาแม่ไปในลูก
ซอยกันอ้อยแม่ยาตัว ป้าแม่ป้าทำใจดีๆเอาขันไปสมมาแล้วก็ใจอ่อนเท่าละแม่ยาน่ะนะ
ให้อีนางเราเป็นซื่อกับมังหำ
อีนางออกก่อนแม่ในเด้อลูกหลานแม่อยากอายแม่ยาพาแม่กลับขึ้นเมื่อหาพ่อตัวนี้ตั้งแม่ยาพองนั้น
จ้า
แม่ยาเลยสิยอมรับบ่น้อง ละเมื่อบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ พิมพ์ผ้านั่งถือเอาขันดอกไม้เทียนธูปมาลาขอสมายอมเพียดได้ล่วงเกินนอไป แล้ว โอ้ยดีน้ออันว่าอย่ากายแก้วอย่าถือนางผู้ผิดพลาดขาดสติน้อยับยั้งโอ้ยใจตั้งแม่นบัวทัน และยานางเอ๋ยลูกท้องไปนอกก่อนนั้นด้วยความคิดผิดมาหันอายกาสิลองทันแต่อย่างใดก็ตามแล้ว เมื่อสู่แนวได้แซวเว้าอย่าถือเอามันเป็นแกนไพ่บ่ถือแม่นเท่ายาสิเกียดแค้นอีนางนี่เป็นบ่ดีดอกแม่เอ้ย ป้าจวน
หยัง
ยางไว้ไว้เนี่ยขันดอกไม้สิหลุดมือข่อยก่อน
ก็มาทำไมจูงเอาลูกพร้อม
ข่อยบ่แห้งแล้ว
มาแม่มา
ลอยดีโน้น้อยแม่ ละเชิญเนยารับเอาขันลูกนี่ให้ใจอ่อนทอนลงได้ต่อจงทำลายเท่ายายไอ้ใจเฮือแก้ว แม่ยาเอ๋ยสำนึกผิดจากตบแขวของตัวเองมาโอ้เอา ยานางเอ๋ยยาถือเป็นเรื่องเล่า ข้าวนั้นลูกเป็นบ่รู้ บัดมา ห่วง อย่าตะเวนโอ้ยน้อยยายเอ้ย เอ้ย